สวัสดีครับผมรักจากช่องรักหลับนะครับช่องที่รักการหลับการนอนนะวันนี้เรากลับมาที่เกม Red Alert 2 เนื้อเรื่อง Soviet part ที่ 5 แล้ว เย้วู้ฮู้ ก็ขอ recap เนื้อเรื่องนิดนึงนะก่อนหน้านี้กองทัพเรือเกาหลีใต้ก็จู่โจมบ้านเกิดของเราใช่ไหมแล้วก็ยูริก็เลยพยายามผลักดันให้เราเป็นนายพลคนโปรดโดยการเสนอชื่อเราเนี่ยให้ไปจัดการกับเกาหลีเพื่อทำผลงานนะเนาะแต่ผู้นำโรมานอฟกลับไว้ใจวลาดิเมียร์มากกว่าก็เลยเรียกนายพลวลาดิเมียร์แต่ว่าก็อย่างที่เห็นใน part ที่แล้วใช่ไหมที่เป็นภาพแบบว่านายพลวลาดิเมียร์กำลังเคล้านาลีเล่นน้ำกับสาวๆอยู่ในสระน้ำนะฮะโรมานอฟก็เลยจำใจต้องส่งเราไปจัดการกับกองทัพเรือเกาหลีใต้เองซึ่งจากเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าภายใน Soviet เนี่ยก็มีความบาดหมางเล็กๆอยู่นะระหว่างโรมานอฟเนี่ยที่ดูจะถือหางวลาดิเมียร์เหลือเกินกับยูริเนี่ยที่รู้ว่าอะไรดีและอะไรไม่ดีแล้วก็พยายามเชิดชูเราขึ้นมาเนาะดังนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะดังนั้นเรามาติดตามเรื่องกันต่อดีกว่าเนื้อเรื่องฝั่ง Soviet จะเป็นยังไงต่อไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ Go! หรือว่าสหรัฐจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการล่มสลายครั้งนี้วันนี้ประธานาธิบดีไมเคิลดูแกนมีประกาศต่อพันธมิตรยุโรปจากตำแหน่งที่เปิดเผยไม่ได้ตอนนี้ผมมาขอความช่วยเหลือจากพวกท่าน อเมริกาเป็นเพียงแค่เป้าหมายแรกของโรมานอฟเท่านั้น วายทองหล่น เข้าร่วมต่อสู้กับพวกเรา ไม่งั้นพวกคุณอาจจะเป็นเป้าหมายถัดไปนายพลเวเน่ลิยงแห่งกองทัพฝรั่งเศสได้ตอบรับคำขอแล้วแต่ประเทศอื่นๆยังไม่มีการตอบรับใดๆท่านนายพล ดูเหมือนเราจะให้ค่ากับเต่าในกระดองอย่างพวกยุโรปมากไปหน่อยนะ ได้ข่าวว่ากองทัพฝรั่งเศสรวมกำลังกับกองทัพเยอรมันต่อต้านพวกเราอยู่ที่ชายแดนโปแลนด์ แต่พวกโง่นี่มันไม่รู้จักเฝ้าบ้านตัวเองไปโชว์ให้มันเห็นหน่อยว่าเราเอาจริง จู่โจมปารีสด้วยสายฟ้าเทสลาของเรา แล้วช็อตฟิวมันให้มอดไหม้ไปเลย อย่าให้ใครเหลือรอด
Incoming transmission.
ถ้าท่านพร้อมแล้วตอนนี้หน่วยจู่โจมประจำการอยู่ที่ปารีสแล้วค่ะท่านนายพล ดิฉันก็ชอบเมืองแห่งแสงสีนี่นะ แต่เสียดายที่มันต้องกลายเป็นแสงสายฟ้าเทสลาของเรา
Waiting orders.
โอเคจำได้ว่าเด็กๆผมชอบด่านนี้มาก
Structure garrison.
แต่ว่าเด็กๆไม่เคยรู้เนื้อเรื่องตรงนี้เลยนะเดี๋ยวผมไปพากย์เสียงแล้วผมน่าจะพอรู้เนื้อเรื่องต่อไปเนาะโอเค ต้องทำอะไรวะ เฮ้ยยึดโรงน้ำมันนี้ก่อน
Structure abandoned.
economy เป็นสิ่งสำคัญ
Moving out. Order received.
Structure garrison.
อย่ายิงคนอย่ายิงคนยิงตึกเข้าไปโอ้โห
Structure abandoned.
ตึกก็เอาไม่อยู่เหรอ
Unit lost. Structure garrison.
ตึกก็เอาไม่อยู่อ่ะ นี่ผมบังคับแย่มากอะ
Unit lost.
ทหารตายกระจุยกระจายมาก
Structure abandoned.
ถอยมาถอยมาถอยมา
Unit promoted.
โอ้โห เหลือ5คนไม่ดีเลย ต้องยอมสร้างหน่อยยอมสร้างหน่อยเปลืองตังค์นิดนึง10
Training.
คน ไหม
Unit ready.
มาทำลายรถน่าจะมีกล่องอันนี้มันไม่ใช่ฝั่งเราแล้วไม่เหมือน
Structure garrison.
part ที่แล้ว อ้าว
Unit ready.
ไม่มีกล่อง เป็นไปได้จังไร อันนี้มีกล่องให้หน่อยนะ นะนะนะ ไม่มีกล่อง ไรวะ ยังเศร้าส้อยเหงาหงอย โอเคเดี๋ยวเตรียมเอา engineer มายึดอันนี้ไป
Structure garrison.
โหถ้าดูดิ
Structure abandoned.
ตึกไปก่อนอีกอะ
Unit lost. Tech building captured.
โอเค ยิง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  มันยิงคนไม่เก่งโอ้โหมันเล่นเป็นด้วยว่ามันยิงคนเลือดน้อย
Unit promoted.
ต้องถอยต้องถอยต้องถอย อันนี้มีกล่องไหมมีกล่องไหม ไป ด่านนี้เน้นทาสีไว้ก่อน
Reinforcements have arrived.
เฮ้ยมีคน
Structure garrison.
มีกำลังเสริม ดีมากจ้า เนื่องจากตอนนี้เรามีเงิน unlimit แล้วเนาะ งั้นสร้างเลย
Training.
แค่ว่าเงินจะ ช้าหน่อยแค่นั้นเอง
Unit ready.
Ready, comrade. Waiting order. Ready, comrade. Position. Comrade, attacking. Waiting order. You are sure?
ไปทำลายล้างทำลายล้าง
Unit ready.
Waiting orders. You are sure? Conscript report. Home country.
เฮ้ยสองคนนี้ไม่ตาย
Waiting orders. Moving out.
Structure garrison. Training. Unit ready. Incoming transmission.
Comrade reporting.
ดิฉันคิดว่าท่านจะต้องชอบแน่ๆค่ะ มือวางระเบิดที่รู้จักกันในชื่อเครซี่ไอแวนเข้าร่วมกองทัพของท่านด้วย เขาดูเหมาะเหม็งกับงานนี้เอามากๆเลยค่ะ โอเคเคซี่ไอแวนใช่ไหมที่เขาแนะนำเมื่อกี้
Structure garrison.
โอเค ตอนเด็กๆไม่เคยใช้เคซี่ไอแวนเลยนะไหนลองใช้หน่อยดิมันดีอย่างที่เขาว่าจริงไหม
Don't play with matches.
โหเปาะจะตาย
I'm going.
ดีจริงเหรอเนี่ย บึ้ม บึ้ม บึ้มดิบึ้ม อ้าวไม่ทันตายก่อน เฮ้ยแรงอยู่นะ เออแรงอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
Waiting orders. Moving.
โอเค
Engineering. Yes, Commander.
Training.
เน้นทาสี เน้นทาสี
Unit ready. Structure abandoned.
ไป ค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบ
Unit ready.
เคซี่ไอแวน damage ก็ดีนะแต่ว่ามันจะใช้ยังไงให้เป็นประสิทธิภาพเพราะว่าดูดินี่แค่เข้าไประเบิดรถถังก็คือจะตายอยู่แล้วแล้วกว่ามันจะระเบิดอะนานมากเลย
Structure garrisoned.
ป่าเน้นทาสี
Structure garrisoned. Structure garrison.
เฮ้ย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 
Structure garrison. Structure abandoned.
โอเคได้อยู่ เข้าไปเยอะๆเข้าไปเยอะๆเออ มา อันนี้เรียบร้อยแล้วไป
Structure abandoned.
เข้าตึกนี้มาถล่ม pillbox อันนี้นะ part นี้น่าจะไม่ยาวแน่เลยภารกิจมันไม่ยาวมากอ่ะเออเดี๋ยววันนี้ผมเน้นลงหลายคลิปดีกว่า
Structure garrison.
เพราะว่าก็คงทะเลถลายอะไรได้ไม่มาก จะให้แบบทาสีทุกตึกก็จะโหดร้ายไป หรือจริงๆทาสีแบบตึกละตัวก่อน
Training.
ก็ได้มั้งเนาะ
Unit ready.
ไป
Comrade, for the Union. Waiting order.
<laughs> ไม่น่าพูดเลยพูดแล้วก็อยากทำ
Conscript reporting. For the Union. Comrade,
แต่คือตึกละตัวมันก็ยากอยู่ดีเพราะเงินเราน้อยไงประเด็น
Structure garrison.
น้อยมาก แล้วไหนจะต้องเอาไปบุกจริงอีก
Structure garrison.
ต้องมีกองทัพไว้บุกด้วยไม่งั้นก็ไม่ผ่านด่านใช่ไหม
Structure abandoned. Structure garrison.
Waiting order. For the Union.
ว้าโอเค ตัวนี้อันตรายอ่ะ ประเด็นคือ GI มันเก่ง
Moving out.
จะสร้าง Terra Trooper ก็เปลืองตังค์
For the Union.
เข้าตึกนี้ยิงถังน้ำมันได้ไหม
Structure garrison.
ไม่ได้ว่ะ เราต้องยิงอันนี้ก่อน
Structure garrison.
เอาช่วยกันยิงไม่ได้ด้วยยิงไม่ถึง
Structure abandoned.
โอ้โห
Unit promoted.
โอเคได้อยู่ได้อยู่ เข้าตึกนี้
Structure garrison.
ไปดิพี่น้อง
Comrade.
อ่ะ Tesla Trooper
Get me close to the source, and I'll take care of the rest, Commander. Moving. Checking connection. Vehicle reporting.
เคซี่อีแวน ใช้งานยากจริงนะ <laughs> กว่ามันจะเดินเข้าไปเห็นไหม แต่ว่าใช้เคซี่อีแวนกับด่านแบบนี้มันดูเข้าธีมดีเหมือนกันนะแบบว่าทำให้เมืองปั่นป่วนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดูเข้ากับเนื้อเรื่องอยู่
Training.
แต่ในการใช้งานเลยใช้ยากเหลือเกิน
Unit ready.
Comrade, da.
Training.
Conscript reporting.
ไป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 ทาสี
Comrade, Comrade,
Structure garrison.
เราพูดแล้วเราก็อยากทำ
Unit ready.
เขาเรียกว่าให้ความแดงสถิตอยู่กับทุกคน
Structure garrisoned.
อันไหนตึกไหนมีหลายตึกเอาออกมาให้หมด
Structure garrison. Structure abandoned.
ตรงไหนเคลียร์แล้วเอาออกมาให้หมด
Structure garrison. Unit ready.
เออได้อยู่นะได้อยู่นะ
Structure garrison.
ส่วนตัวไหนยังไม่เคลียร์ก็ ให้เป็น full steam ไปก่อนเออน่าสนใจ
Structure garrison.
<laughs> เอาว่ะปากบอกจะไม่ทะเลถลายแต่สุดท้ายก็ทำอะไรวะเนี่ย
Waiting order. Order received. Waiting order. Order
ให้รู้สึกว่าฐานมันแข็งแกร่งเห็นว่าดูใน minimap แดงแจ๋สุดยอด
Waiting orders. Order received.
Structure garrisoned.
โอเคเดี๋ยวข้างบนนี้ต้องเต็ม steam หน่อยเพราะว่า มีป้อมปืนเต็มเลย
Structure garrisoned. Structure garrisoned. Training. Structure garrisoned.
ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
Insufficient funds.
ไม่ถึง โอเคคนที่ไม่มีบ้านอยู่มา
Conscript reporting. Moving out.
ก็จำนวนไม่น้อยนะใช้ได้อยู่ เยอะเลย มีอีกนี่อีกเยอะเลย
Structure abandoned.
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิงเราจะทาสี เดี๋ยวแบ่งเป็น2ทีม 1 2โอเค อันนี้อยู่เลข2ด้วย เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เคซี่อีแวนอย่าไปอยู่ด้วยเดี๋ยวพอคลิกเอาเข้าตึกปุ๊บมันวางระเบิดตึกนี่จบเลยนะ <laughs> ผมมาคิดเรื่องเคซี่อีแวนออกอย่างหนึ่งคือถ้าเรามีรถอะไรก็ได้ที่มันสามารถบุกเข้าไปข้างในได้โดยที่ไม่โดน detect อันนั้นน่าจะสนุก ก็คือไประเบิด เหมือนระเบิดตัวตายอะไรเงี้ยเหมือนใช้ประชาชนระเบิดตัวตายมันก็จะดูแบบโหดร้ายไปนิดนึงเนาะเกมน่าจะไม่ให้ทำถูกแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นได้นี่เคซี่อีแวนจะมีประโยชน์มากเลย แต่ดีแล้วล่ะ มันโหดร้ายเกิน ผมก็รับไม่ได้หรอกความเป็นจริงอะไรเนี่ย โอ้มีซ่อนแอบซ่อนยิงทิ้งซะเลยนี่
Unit promoted. Unit lost.
ไปเข้าพร้อมกัน
Structure garrison.
ยิงอันเดียวกันยิงอันเดียวกันยิงอันเดียวกัน
Structure abandoned. Unit lost.
เข้านี้เข้านี้เข้านี่
Structure garrison. Unit promoted.
เราเห็นเป้าหมายของเราแล้ว
Unit promoted.
โอเค
Structure abandoned.
เข้านี้เข้านี่ น่าจะยิงอันนี้ถึง
Structure garrison.
เยี่ยม800 มา
Training.
สร้างมาทาสีต่อ
Unit ready.
ทาสีให้ทั่วๆ
Waiting orders. Moving out.
เดี๋ยวเข้าตึกนี้นะยิงป้อมปืนอันนี้ซึ่งไม่น่าพอ
Unit ready.
แล้วก็เดี๋ยว อ๋อเลข2อยู่นี่อ่ะไม่ได้ว่ะ
Charging up? Yes, comrade. Waiting orders. For the Union.
โฟกัสป้อมปืนแล้วกัน
Structure garrison.
เดี๋ยวรถถังเนี่ยให้ใช้ Terra Trooper น่าจะเอาอยู่ เพราะว่าพวกไอตัวรถถังมันยิง Terra Trooper ไม่เข้า
Structure abandoned.
สวย วิ่งแรงจัดเลย
Waiting
ดีมากดีมากดีมาก มาเข้าตึกนี้ได้แล้ว แล้วเข้าตึกนี้ด้วยช่วยกันยิง
Reinforcements have arrived.
เฮ้ย Reinforcement
Structure garrison.
ตัวอะไรเอ่ย โอ้ Terra Trooper เอ้ยดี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  ไม่ต้องสร้างแล้วดีเลย
Rubber shoes in motion. Waiting orders. Location confirmed. Ship reporting.
ไปดูหน่อยดิข้างบนมีอะไร <laughs> ทะเลทลาย การทะเลทลายนี่ยังไงก็ยังเป็นจิตวิญญาณของเรา
Electrodes ready. Electrodes ready.
มาเดชเราไม่กลัวแล้ว
Structure abandoned.
แทงไว้แทงไว้
Conscript reporting.
จิ้วให้ตายสวย
Unit lost. Unit promoted.
น่าจะเคลียร์ละปะทาสีทาสี
Conscript reporting. Conscript reporting.
Structure garrison. Structure garrison.
มีอันนี้อันตราย
Comrade reporting.
มา conscript ที่ยังไม่มีที่อยู่ เดี๋ยวมาเคลียร์ฝั่งขวานี่ก่อนเพราะมันมีป้อมปืนด้วยต้องเสียสละกันหน่อย
Charging up. Yes, comrade.
ชนะไหมวะเนี่ย เออชนะแหละดูจาก การไหลของเลือดแล้ว เราน่าจะชนะนะครับ ไปลุย
Structure abandoned. Unit lost. Unit promoted.
ไงจำนวนเยอะยังไงก็ชนะ
Unit promoted.
สวย ไป เข้าสู่โหมดทาสีต่อ
Training. Unit ready.
ทาสีตึกนี้ ทาสีให้หมด แสดงความเป็น Soviet ขึ้นมา ให้
Unit ready.
อะไรดีวะ ให้เต็มที่กันไปเลย
Structure garrison.
Ship reporting. Engines engaged.
อ๋อตรงนี้
Course set. Navigating.
ไม่มีอะไรนะ
Course set.
เดี๋ยวมีเอื้อเดี๋ยวแตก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 
Captain Captain confirming.
Structure garrison.
อะอย่างวะ
Comrade reporting. Comrade,
ขึ้นเลย
waiting orders.
Structure garrison.
กำแพงแตก มีรูนี้ให้เข้า ไป เข้าไปเป็นหน่วยทาสีต่อ
Structure abandoned. Structure garrison.
มาตรงเทสลานี้ไม่ต้องละ โอเค เคซี่เอแวร์ไปรอบหลัง บอกเลยว่า MVP ของด่านนี้นะครับนี่เลย <laughs> แท่นขุดเจาะน้ำมัน <laughs> ถ้าไม่มีตึกนี้นะ ผมเล่นแบบนี้ไม่ได้แน่นอน ถ้าไม่มีตึกนี้เราจะเอาเงินที่ไหนไปทะเลเท่าไหร่ใช่ไหม ไปครับเราจะยังไม่ทำภารกิจ
Incoming transmission.
ท่านนายพลครับเราต้องรีบเข้าไปใกล้หอคอยเพื่อหาตำแหน่งชาร์จไฟฟ้าที่เหมาะสมนะครับ
Structure garrison.
ได้ครับ
Structure abandoned.
อุ๊ย
Unit promoted.
ทาสีไม่สำเร็จ
Structure garrison.
ไปแช่แช่แช่เอ้ยไม่ใช่แช่อะไรล่ะช็อต แช่ช็อตคืออะไรวะมันใกล้เคียงกันตรงไหนวะ ไอเราจะทาสี
Structure garrison.
นี่ทาสีได้ไหมไม่ได้ อ้าวมันเข้าไปไม่ได้ นึกว่าได้สิ
Reinforcements have arrived.
โอ้มี
Ready, comrade. Waiting
ใครอะข้างในคือใครข้างในคือใคร
Structure garrison.
Target sighted.
อ๋อโอเค Terra Trooper เฮ้ยมีนี่ด้วย ซึ่งเข้าไม่ได้ มีตึกไว้อย่างนั้น
Structure garrison.
อ้าวกำแพงไม่แตกอ๋อโธ่เว้ย มา
New rally point established.
นี่สร้างแต่ conscript อย่างเดียวเลยนะเนี่ยไม่ได้สร้างอย่างอื่นเลย
Training.
โอเคทาสีได้มากสุดเท่านี้เนาะอันนี้ก็เข้าไม่ได้ เหมือนมันอยู่นอก map
Structure abandoned. Unit ready.
อันนี้คือคนอยู่เยอะเกินไป
Structure garrison.
ก็ไม่ให้อยู่
Structure abandoned. Structure garrison.
มาทาสี
Structure garrison.
Waiting order. Order received.
Training. Unit ready. Insufficient funds.
เห็น map ไหมโอ้โหเห็นความแดงใน minimap แล้วมันสะใจดีว่ะ
Checking connection.
ป่ะเราเริ่มเลยแล้วกันลุยครับ
Unit lost.
จบเลยไม่ใช่เริ่มเลยเราจบเลยดีกว่า ทำลาย ชูบให้หมด เย้ อยากรู้ว่าตรงนี้คืออะไรนะ แต่ว่ามันเปิดแมปไม่ได้ เย้
Mission accomplished.
โอเคโหเกินพาไทม์มาเยอะแปลว่าด่านนี้ตั้งใจมาให้เล่นสั้นๆอยู่แล้วเนาะภารกิจไม่ยาวขนาดนั้นนะครับโอเควันนี้คลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องรักหลับด้วยนะครับผมขอเท่านี้ไว้ก่อนละกันถึงแม้ว่ามันจะดูสั้นไปนิดหน่อยก็ตามแต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมจะลงคลิปต่อเนื่องกันไปเลยในวันนี้นะครับจะได้มีคลิปให้ดูกันยาวๆเนาะ โอเคนะครับวันนี้เท่านี้ก่อนไปแล้วสวัสดีจ้า ช่วยแชร์กดไลค์คอมเมนต์ให้ผมหน่อย ให้ใครที่ยังไม่เห็นได้รู้